สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ สไตล์ป้าแลนแลนพาผู้ชมมาดูที่ดินว่างเปล่า อีกหนึ่งแปลงนะคะวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่ดินของเราอยู่ตรงนู้นนะคะเห็นไหมคะที่น้องปอเดินอยู่นู่นค่ะตรงกระเตงนู่นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมมาดูด้านนี้ก่อนนะคะ มาดูทางเข้าออกกันค่ะผู้ชมคะที่ดินแปลงนี้อยู่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะคะจากที่ดินของเราค่ะไปนครปฐมค่ะระยะทางอยู่ที่สิบกิโลเมตรค่ะ แล้วก็ไปถึงอำเภอดอนตูมค่ะระยะทางอยู่ที่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะคะ แล้วก็จากหน้าที่ดินของเราค่ะออกไปถนนมาลัยแมนนะคะไปมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะระยะทางอยู่ที่สิบกิโลเมตรค่ะจากหน้าที่ดินของเราไปนะคะ แล้วก็จากหน้าที่ดินของเราค่ะเข้ากรุงเทพมหานครนะคะระยะทางอยู่ที่สี่สิบสี่กิโลเมตรค่ะก็ถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะแล้วก็เส้นทางเข้าออกถนนเข้าออกเยอะมากเลยนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็เข้ามาถึงที่ดินค่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องปองให้รายละเอียดอีกครั้งนะคะว่าเป็นถนนอะไรสาธารณะหรือเปล่านะคะก็คือที่ดินแปลงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมนะโอ้ยบรรยากาศถ้าใครชอบนะใครชอบอาการทำไร่ทำสวนนะบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะตอบโจทย์ทุกท่านได้เลยนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านซึ่งทำสวนกระเจี๊ยบนะคะที่เรามองเห็นอยู่นี่คือต้นกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีคลองน้ำแล้วก็ด้านหน้าที่ดินของเราก็จะเป็นคลองน้ำนะคะเหมือนลักษณะเป็นคลองไส้ไก่ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็ถมถมที่ขึ้นมาเป็นถนนรถวิ่งเข้ามานะคะ อันนี้เป็นบ่อบัว แถวนี้เขาปลูกกระเจี๊ยบกันค่ะ ทำไร่กระเจี๊ยบกัน ตอนนี้ปอกำลังไปเอาข้อมูลกับเจ้าของที่อยู่นะคะ เป็นกระชังนะคะ ทำเป็นกระชัง เนี่ยแล้วเวลาจะเก็บเราก็ลากขึ้นมา กุ้งไหม กุ้งหรือปลาคะเนี่ย ปอสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพาผู้ชมมาอยู่ที่ไหนปอ
อ่าอันนี้อ่าทุ่งน้อยเขตอำเภออ่าตรงเนี้ยตำบลดอนลวก อ่าอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม
จังหวัดนครปฐมนะ
ค่ะ
แล้วแล้วจากตรงนี้ออกไปนครอ่าออกไปดอนตูมกี่กิโล
อ่าสิบเอ็ดกิโลค่ะตรงเนี้ยสิบเอ็ดกิโล
นครปฐมกี่กิโล
สิบกิโลค่ะ
แล้วก็มหาลัยราชภัฏ
อ่าสิบกิโลเหมือนกัน
กรุงเทพมหานคร
สี่สิบสี่กิโล
อุ้ยถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะเพราะว่าจังหวัดนครปฐมนี่ยังเป็นเขตปริมณฑลเนาะแต่ตรงนี้ขึ้นอำเภอดอนตูม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะปอ
ค่ะ
อืมแล้วแล้วถนนที่ที่อ่าที่ป้าเดินเข้ามาเนี่ยที่รถจอดอยู่นั่นอ่ะตรงเนี้ยเข้ามาเนี่ย เป็นสาธารณะไหม
สาธารณะค่ะ
ที่เราวิ่งเข้ามาตอนแรกน่ะเป็นสาธารณะหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
จนมาถึงหน้าที่ดินของเรานะเป็นสาธารณะนะคะผู้ชมค่ะนี่ค่ะถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ เพื่อนบ้านก็จะปลูกกระเจี๊ยบ ปลูกกระเจี๊ยบนะคะทำไร่กระเจี๊ยบอยู่นะคะเนี่ยเต็มไปหมดเลยคือที่ดินแปลงนี้ที่เป็นนาข้าวอยู่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
การทำนาข้าวนะคะผู้ชมคะถ้าถ้าถามว่าเราจะปลูกบ้านต้องถมที่ไหมถม ต้องถมนะถ้าถามว่าลึกจากเนี่ยป้าป้ายืนป้ายืนอยู่บนถนนนะคะผู้ชมคะลึกลงไปน่าจะประมาณห้าสิบเซน
ค่ะ อ่าห้าสิบเซนถ้า
ประมาณห้าสิบเซน
ถ้าถมก็ประมาณหนึ่งเมตร
ประมาณหนึ่งเมตรเพราะว่าเราต้องถมให้สูงกว่า
อ่า ใช่ใช่
เนาะ แล้วเนื้อที่เท่าไหร่ปอเนี่ย
เนื้อที่หนึ่งไร่กว่าๆค่ะ
หนึ่งไร่กว่านะเจ้าของที่ให้รายละเอียดมาไม่ครบนะคะว่ากี่ตารางวาเนาะ
คือมันมีหน้าโฉนดนะคะแต่ว่าคือเราไม่ได้เอามาด้วยลืม
อ๋อ
เอ่อหนึ่งไร่กว่าๆอ่ะ
หนึ่งไร่กว่าๆเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามีมีเศษหนึ่งไร่
อ่ะ ยกแปลงอันนี้อันนี้อันนี้เราขายยกแปลง
ขายยกแปลงเลย
ใช่เก้าแสนบาท
นี่นะ
อ่า
โอ้ได้อยู่นะ
อ่า
ได้อยู่นะเก้าแสนบาทนะขายยกแปลงเอาเป็นว่าไร่เศษไร่เศษนะคะผู้ชมคะเนี่ยถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้ตอบโจทย์เลยเนี่ย
อ่า อืม
ด้านข้างเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านปลูกกระเจี๊ยบ ถ้าไม่ปลูกบ้านทำสวนอะไรได้ไหมก็ได้นะ
ยกล่องมาแบบนั้นไงคะนั่นก็ยกล่องนะคะเขาเป็นนาเหมือนกันยกล่อง
เมื่อก่อนก็เป็นนาเขาก็ยกร่องขึ้นมานะ
ใช่ ใช่
ยกร่องขึ้นมาแล้วก็ปลูกกระเจี๊ยบมานะ
ใช่
เออก็โอเคนะด้านนี้ก็จะมีก็ก็จะปลูกกระเจี๊ยบเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะผู้ชมคะเพื่อนบ้านก็อยู่ด้านนี้เห็นไหมคะมีบ้านคนอยู่เนี่ย เนี่ย ถ้าท่านใดสนใจนะสอบถามมาได้นะคะยกแปลงค่ะไร่เศษๆนะราคา เก้าแสน บาทต่อรองได้อีกไหมเนี่ย
แต่ราคานี้อ่าไม่ได้บอกผ่านค่ะราคาเต็ม
ไม่ได้บอกผ่านเนาะโทรมาคุยเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเจ้าของก็อ่า ลดเต็มที่แล้ว
อืม
อืม
ที่ดินนครปฐมตอนนี้ทุกท่านก็ย่อมรู้อยู่ว่าราคาเป็นยังไงนะ
นะยกยกยกล่องอ่ายกอ่าเราเราถมดินนิดหน่อย
ก็ อืม
เราอ่าทำบ่อด้านหลังก็ได้อ้าวด้านหน้าเราก็เอาดินขึ้นมาแล้วเราก็ถมเพิ่ม
อืม อืม
ข้างหลังก็เป็นบ่อข้างหน้าก็ปลูกบ้านได้สบาย
แล้วปอมองว่าไฟฟ้า
ไฟคว้าไม่เมื่อบ้านเขาเนี่ยนู่นเขาก็ยังมีบ้านเห็นไหมคะมาได้
แต่ตอนเนี้ยแต่ตอนนี้พี่ว่าไฟฟ้าไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะว่ามันมีมันมีไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
ใช่นู่นนู่นนู่นก็นู่นก็มีเสาไฟฟ้าเห็นไหมคะน่ะตลอดแนวน่ะตรงนั้นก็จะเป็นบ่อเป็นอะไรเป็นท้องนาอะไรเงี้ยค่ะจะมีตลอดแนว
โซลาร์เซลล์อยู่ตรงไหนก็ได้ อ๋อนั่นนะ เออ เพราะว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าเนี่ย ก็ค่อนข้างจะลำบาก
น่ะ ทางนู้นก็เสาไฟฟ้ามาถึงตรงนู้นแล้วเห็นไหมคะ
เออ
เออเห็นไหมมีมีเสาไฟฟ้าค่ะมี
อ่ายังไงค่ะเดินเสาไฟฟ้ามาค่ะ
มีไฟ
ไฟฟ้าเข้าถึงค่ะมีไฟค่ะ ปออีกแปลงหนึ่ง อี พี ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปดูที่ดินแปลงนั้นใช่ไหมต้นมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่ด้านตรงนั้นคือด้านหลังนะคะ
นี่คือด้านหลัง
อ่าด้านหลัง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้า
ใช่ค่ะ
พามาดูว่าด้านหลังอยู่ยังไงนะเพราะว่าแปลงนั้นกับแปลงนี้เจ้าของเดียวกันเหรอ
ค่ะ คนละเจ้าของค่ะ
อ๋อคนละเจ้าของใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อนี่นะคะที่มองเห็นต้นมะพร้าวอยู่นู่นนะคะผู้ชมคะและด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นทิวทัศน์แบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็แปลงนั้นติดถนนไหม
ติดถนนเลยค่ะ
ติดถนนเลยเนาะเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมไปดูแปลงนั้นอืมโอเคค่ะท่านใดสนใจนะคะผู้ชมค่ะที่ดินแปลงนี้ค่ะขายยกแปลงค่ะไร่เศษๆนะคะราคา
อ่าจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะ
เก้าแสน บาทค่ะถ้าชอบก็ก็โทรสอบถามมาได้ค่ะอยู่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมค่ะถนนเข้าออกเนี่ยก็ถมไปให้เรียบร้อย
แปลงนี้คิดติด
รถยนต์สามารถวิ่งเข้ามาได้
ติดเขตเมืองค่ะพี่
เขตเมืองเลยเนาะ
ใช่ติดเขตเมืองนะคะดอนตูมติดเขตเมือง
อืม อืมถึงว่าเขาเขาเขาถึงใกล้
โอ้โหดู ดูผักบุ้งสิคะยอดอ่อนอ่อน
ถึงถึงว่าเขาเขาถึงใกล้อ่า เขาใกล้เขาใกล้นครปฐมกว่าดอนตูมเนาะนครปฐมสิบกิโล
ใช่
ดอนตูมสิบสองกิโลค่ะ
ดูยอดสิเจ๊
อยู่ระหว่างกึ่งกลาง
โคตรอ่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยเก็บดิ เก็บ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 
แล้วเขาจะว่าเราไหมเนี่ย
ฮะ
เขาจะว่าเราไหมเนี่ย
ผักบุ้งเกิดธรรมชาติเขาไม่ว่าหรอกมั้ง <laughs> เรามาขโมยผักบุ้งกันค่ะ
โอ้โหอ่อนอ่อนละเจ๊เอ้ย
ไอ้ยอดกระเจี๊ยบเข้าไปเอาไปทำอะไรกินได้ผัดได้ไหม
เอาไปต้มยำไงพี่
ต้มยำได้เหรอ
ใช่ต้มยำกับปลาทูนะคะอร่อยมาก
ผัดได้ไหมผัดน้ำมันหอยได้ไหม
ไม่รู้มันเปรี้ยวอ่ะพี่
อ๋อ อ๋อกระเจี๊ยบเนี่ยยอดเขาจะเปรี้ยวเหรอ
ใช่ค่ะพี่
เออเนาะ
ยอด
ผู้ชมค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะสอบถามมาได้นะคะตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปค่ะสไตล์ป้าแลนแลนค่ะพาทุกท่านดูที่ดินทั่วไทยเลยนะคะสอบถามมาได้นะคะถ้าชอบที่ดินแปลงนี้ค่ะเจอกันใหม่นะคะกับ อี พี ต่อไปค่ะเราจะพาทุกท่านไปดูที่ดินแปลงนั้นนะคะ อี พี ต่อไปค่ะตามไปชมกันค่ะ ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ